สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ และไม่รีรอนะครับ เราเริ่มต้นในช่วง เอส เอฟ News ที่เรายังมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ จัดมาให้คุณผู้ชมกันนะครับ วันนี้คุณพร้อมแล้วยังครับ กับการที่ไปติดตามภารกิจที่เป็นไปไม่ได้นะครับของสายลับอย่าง Ethan Hunt นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เขากลับมาแล้วกับภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่ง ครับ และต้องยอมรับว่าภาคนี้เป็นภาคล่าสุดที่มาพร้อมปฏิบัติการเสี่ยงตายมากมายนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus นะครับ และเป็นคนที่ชอบสะสมของที่ระลึกภาพยนตร์ สามารถไปตามเก็บของที่ระลึกจากภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขากันเลยครับ
ส่วนนักเรียนนักศึกษานะครับที่เป็นสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus เนี่ยนะครับตอนนี้ครับยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มกันอยู่แน่นอนนะครับในการปรับ reward ให้มากขึ้นนะครับแบบ plus plus กันเลยทีเดียว เพื่อเอาใจนักเรียนนักศึกษาที่เป็นสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus นั่นเองนะครับและใครนะครับที่ยังไม่มีบัตร เอส เอฟ Plus เนี่ยนะครับง่ายมากเลยนะครับสมัครกันได้ฟรีๆเลยนะครับผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema นะครับรวมไปถึงเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม หรือที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาด้วยนะครับส่วนตอนนี้ครับเรามีรายละเอียดของโปรโมชั่นดีๆในช่วง เอส เอฟ News มาฝากคุณผู้ชมกันละครับ
ช่วง เอส เอฟ News
พบกับภารกิจสุดอันตรายพร้อมกอบกู้โลกไปกับ Ethan Hunt ใน Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่ง ครับ แฟนๆ ทอม ครูซนะครับพลาดไม่ได้เลยกับภารกิจจัดเต็ม ฉากแอคชั่นเสี่ยงตายและยังคงเล่นฉากผาดโผนด้วยตัวเองอยู่เช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากการขี่มอเตอร์ไซค์ทะยานลงเหวนะครับ ยังไม่รวมการต่อสู้บนขบวนรถไฟที่กำลังจะตกหน้าผา และอีกหลายๆซีนนะครับที่เราจะได้เห็นกันในหนังนั่นเองนะครับซึ่งพระเอกขาบู๊ของเราไม่พลาดเลยนะครับที่จะถ่ายทำด้วยตัวเอง โดยไม่ขอพึ่งสตันแมนด้วยครับเรียกได้ว่าจัดเต็มให้สมการรอคอยของแฟนๆ อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ฉายกันแล้ววันนี้นะครับที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาครับ สมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus นะครับที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ทุกที่นั่งครับแลกรับ เอส เอฟ Plus Collectible Ticket ลิขสิทธิ์จากภาพยนตร์ หนึ่ง ชิ้น มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทจำนวนจำกัด หนึ่งหมื่น สิทธิ์แรกระหว่างวันนี้ถึงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ หรือจนกว่าของจะหมดนะครับที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่เป็นคอหนังและยังเป็นสายสะสมต้องไม่พลาดเลยครับกับ Combo Set Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่ง ครับเพราะกระติกน้ำ Smart Tumbler นะครับที่สามารถเก็บความร้อนความเย็น มีตัวเลขวัดอุณหภูมิแบบดิจิตอลแถมยังเท่นะครับเหมาะสำหรับพกพาไปทุกที่เลย และในเซตนะครับยังได้ถังป๊อปคอร์นลาย character ภาพยนตร์อีกด้วยนะครับราคาเพียง สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นสำหรับคอหนังสายสะสมต้องมีแล้วนะครับจำหน่ายที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขา นอกจากนี้นะครับนักเรียนนักศึกษาที่เป็นสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus พลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า เอส เอฟ ปรับ reward ให้มากขึ้นแบบ plus plus เลยครับเอาใจนักเรียนนักศึกษา ดูหนังราคาเริ่มต้นเพียง หกสิบเก้า บาทนะครับสมัครฟรีครับไม่ต้องจ่ายรายเดือนพร้อม plus package ในราคาเพียง หนึ่งร้อย บาท ก็ดูหนังคุ้มๆนะครับหรือว่าซื้อป๊อปคอร์นแบบ จุกๆได้ แถม Plus Reward ได้ตั้งแต่เรื่องแรกนะครับ คุ้มขนาดนี้ต้องมีไว้แล้วนะครับ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม หรือที่หน้าโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาครับ เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่กันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Highlight ของเรากันแล้วนะครับ อัปเดตกันอย่างเข้มข้นแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของตัวอย่างหนังใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองครับ
หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกันนะครับ ไปติดตามข่าวสารที่ฮอตที่สุดตัวอย่างที่ใหม่ที่สุดนะครับ ไปติดตามร่วมกับเราได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
ห่างหายจากภาคที่ สอง นานกว่า สิบ ปีนะครับ คราวนี้กลับมาแน่นอนแล้วนะครับสำหรับการสร้างภาพยนตร์เรื่อง Tron ครับในภาคที่ สาม ที่ชื่อว่า Tron Ares ครับ โดยจะเป็นผลงานการกำกับการแสดงภาพยนตร์นะครับของโยอาคิมรอนนิงครับ ที่เคยร่วมงานกับค่ายดิสนีย์มาแล้วในภาพยนตร์เรื่อง Maleficent Mistress of Evil และ Pirates of the Caribbean Salazar's Revenge ครับ ส่วนนักแสดงนะครับก็ได้มาแล้วหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Jared Leto Evan Peters Greta Lee และ Jodie Turner-Smith ครับ จากรายงานข่าวของ The Hollywood Reporter นะครับ เปิดเผยว่าภาพยนตร์เรื่อง Tron Ares เนี่ยนะครับ เรื่องราวส่วนใหญ่จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายนอกโลกนะครับของเกมจำลอง โดยตัวละครของ Jared Leto นะครับจะแสดงถึงอารมณ์ความรู้สึกของโปรแกรมที่ถูกพัฒนาขึ้นมา แล้วก็ได้ค้นพบหนทางที่จะก้าวไปสู่โลกของความเป็นจริงครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไม่ได้วางกำหนดการฉายอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าคาดว่าจะเปิดกล้องถ่ายทำกันในเดือนสิงหาคมปีนี้ครับ ตัวอย่างใหม่สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับชายขอเริ่มต้นกับตัวอย่างจากภาพยนตร์เรื่อง Retribution นะครับที่นำแสดงโดยเลียมนีเซนครับนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับที่ยังคงเอาดีทางด้านการแสดงภาพยนตร์แอคชั่นและได้รับการตอบรับจากแฟนหนังมากมายเลยครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นการรีเมคจากภาพยนตร์ของประเทศสเปนที่ฉายไปเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับส่วนในเวอร์ชันของฮอลลีวูดเนี่ยนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นี้มีการดัดแปลงใหม่นะครับให้เข้ากับสมัยมากขึ้นแอคชั่นมากขึ้น มีผู้เคราะห์ร้ายมากขึ้น และซับซ้อนมากขึ้นด้วยนะครับโดยเลียมนีเซนนะครับจะรับบทเป็นผู้บริหารธนาคารที่กำลังจะไปส่งลูกสองคนนะครับไปโรงเรียน แล้วเขาก็พบว่าในรถเนี่ยมีระเบิดอยู่ครับเพราะมีโทรศัพท์ลึกลับโทรมาบอกเขา เขาจึงจำเป็นต้องทำตามคำสั่งของเสียงลึกลับที่โทรหาเขานั่นเองครับนั่นก็คือการไล่ฆ่าคนตามที่เสียงนั้นบอก ถ้าเขาไม่ทำเหยื่อเหล่านั้นที่เป็นเพื่อนและคนรู้จักเขาก็จะต้องเคราะห์ร้ายเพราะว่ารถจะระเบิดนั่นเองครับทำให้เขาเนี่ยนะครับกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่าหลายศพ และเขายังถูกตำรวจไล่ล่าอีกด้วยครับความมันแบบอึดอัดใจอย่างนี้เนี่ยนะครับจะลงเอยยังไงไปติดตามกันได้ในโรงภาพยนตร์ที่สหรัฐอเมริกาจะฉายปลายเดือนสิงหาคมนี้ครับ
The case, Santos.
มาที่ตัวอย่างภาพยนตร์ตลกร้ายในรูปแบบ road trip เรื่อง Drive Away Dolls ครับ ผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของ Ethan Coen ครับผู้กำกับสุดแนวอีกคนหนึ่งของวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็เขียนบทภาพยนตร์ร่วมกับภรรยาทริเซียคุก แล้วทั้งคู่นะครับยังรับหน้าที่ร่วมอำนวยการสร้างภาพยนตร์เอกอีกด้วยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นการตามติดชีวิตของสองสาวเพื่อนซี้คนหนึ่งเนี่ยนะครับเพิ่งจะถูกแฟนทิ้ง อีกคนเนี่ยนะครับต้องการคลายเครียดครับ ทั้งสองคนจึงออกเดินทางไปยังทาลาแฮซีนะครับ แต่พวกเขาก็พบกับเรื่องราวไม่คาดฝันหลายอย่างครับ แถมยังต้องเจอกับแก๊งอาชญากรระหว่างทางอีกด้วยครับ จะสนุกสนานหรือว่าวุ่นวายขนาดไหนต้องไปชมกันในโรงภาพยนตร์นะครับ รอติดตามกันนะครับว่าจะฉายบ้านเราเมื่อไหร่ แต่ที่สหรัฐอเมริกาจะฉายในเดือนกันยายนนี้ครับ
Who are you?
Democrats.
Wow, you've had a full day.
You must be new security guard.
Can I uh, help you, officer?
Have you met them yet?
ปิดท้ายกันด้วยตัวอย่างของภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Five Nights at Freddy's ครับ ที่ดัดแปลงมาจากวิดีโอเกมชื่อดัง และการันตีความหลอนจาก Blumhouse ครับ โดยจะเล่าเรื่องราวของรปภกะดึกนะครับ ที่กำลังพบกับฝันร้าย เพราะว่าสวนสนุกที่เขาไปเฝ้านั้นนะครับ มีวิญญาณสิงอยู่ และพวกมันก็ต้องการให้เขากลายเป็นวิญญาณแล้วมาอยู่ณที่แห่งนี้ด้วยกันครับ ใครที่เป็นคอหนังสยองขวัญรอชมกันให้ได้นะครับที่โรงภาพยนตร์บ้านเราในเดือนตุลาคมนี้ครับ
It's too late.
Barbie, go!
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
Hey, Barbie, can I come to your house tonight?
Sure. This is the best day ever.
It is. So is yesterday, and so is tomorrow, and every day forever. Do you guys ever think about dying?
Some things have been happening that might be related. And my heels are on the ground.
Barbie ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น